เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเนาะเพราะว่าหน้ามันน่าจะง่ายพี่คาดหวังว่าทำสักแผ่นหนึ่งก่อนแล้วกันนะถึงข้อ5นะอ่ะมา ข้อ2 PQRS ฮะเป็นประพจน์แล้วก็ถ้าเนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง แล้วและไอตัวนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อใดถูกโอเค ขอดูตัวหลังก่อนดีไหม เนาะ ขอดูตัวหลังก่อน not P หรือ S เป็นเท็จ นะครับเป็นเท็จนะแปลว่า S เนี่ยเป็นเท็จ แล้วก็ P เป็นจริงถูกปะมันถึงต้องเป็นเท็จหรือเท็จนะครับเพราะนั้นพี่เขียนข้างขวานะ P เป็นจริง S เป็นเท็จนะครับแล้วพี่ก็ไปแทนใช่ปะ P แล้ว ก้อน Q แล้ว R ก็ต่อเมื่อ S และ R อย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะ S เป็นเท็จครับผมเพราะนั้นก้อนหลังเป็นเท็จแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า R เป็นอะไร นะฮะP เป็นจริงครับ P เป็นจริง มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ป่ะแปลว่าก้อนหน้าต้องเป็นเท็จครับ ก้อนหน้าจะเป็นเท็จได้แปลว่าไอ้ก้อนหลังต้องเป็นเท็จครับก้อนหลังจะเป็นเท็จได้แปลว่า Q เป็นจริงและ R เป็นเท็จครับจบแล้วตอนนี้เรารู้ครบทุกตัวแล้ว โอเคไหม เรารู้ครบทุกตัวแล้ว พอเรารู้ครบทุกตัวเราก็แค่มอง P และ Q P แล้ว Q คือจริงแล้วจริงได้จริงครับผมข้อ1ถูก ง่ายไปไหมเนี่ยคิดข้ออื่นด้วยข้อ1ถูกแล้วนะQ แล้ว R Q แล้ว R จริงแล้วเท็จได้เท็จครับข้อ2ผิดโอเค R แล้ว S R แล้ว S คือเท็จแล้วได้จริง มันตอบเท็จก็เลยผิด S แล้ว P ขึ้นต้นด้วยเท็จก็ได้จริงเพราะนั้นข้อที่ถูกคือข้อที่1ครับผมคิดอย่างนี้โอเค ทันนะ ไปต่อ